สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูขนมนะครับ เป็นขนมเค้กนะ เป็นเค้กมอคค่าบราวนี่นะฮะ มอคค่าก็คือ กาแฟนะครับ ผสมกับโกโก้นะครับ ส่วนผสมหลักๆก็มีนะครับ เป็นแป้งเค้กนะครับ ประมาณสองส่วนสามถ้วยนะครับ เราแป้งมาร่อนนะครับ แล้วก็ ใส่โบไว้เตรียมอย่างนี้นะครับ ก็จะมีผงโกโก้ครับ ผงโกโก้เราก็ใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ นอกจากผงโกโก้เราก็มีกาแฟนะครับ กาแฟนี้ก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นอกจากนั้นก็มีเกลือ นี่เป็นเกลือนะครับ เกลือใช้หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีผงฟูนะครับ นี่ฮะ ผงฟู ประมาณครึ่งช้อนชาครับ นอกจากนี้ก็มีส่วนผสมหลักๆคือเนยสดนะครับ เนยสดนี่เราใช้ครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนี่เราใส่ถ้วยตวงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำตาลทรายเราใช้ประมาณสองส่วนสามถ้วย ครับ แล้วก็มีไข่ไก่ครับ ไข่ไก่สองฟอง ครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราจะแต่งกลิ่นด้วยนี่ครับ วานิลานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็จะมีมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับ สับแบบหยาบๆแบบนี้ครับ ใช้ประมาณครึ่งถ้วยพอนะครับ นี่ครับส่วนผสมหลักๆที่เราจะใช้นะครับ ส่วนระหว่างที่เราเตรียมส่วนผสมเนี่ยนะฮะ เราก็ เปิดเตาอบตั้งไฟรอไว้เลยนะฮะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นี่นะฮะ นี่ครับเตาอบที่บ้านนะครับ อันนี้ตั้งไฟรอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราเดี๋ยวเราเตรียมพิมพ์ครับ เตรียมพิมพ์แล้วก็เอาเนยขาวทาไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ อย่างที่บอกตอนแรกครับ แป้งเราร่อนไว้แล้วนะฮะ ต่อ ต่อมาเราก็ตวงแป้งเลยครับ นี่นะฮะ ให้ได้ประมาณสองส่วนสามของถ้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ เมื่อเราตวงแป้งเสร็จนะครับ ก็เทใส่ เนี่ยครับ ใส่โบไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตวงครับ ตวงทุกอย่างตามส่วนผสมที่ บอกไปเมื่อกี้นะฮะ ก็มีเกลือป่นนะครับ มีผงโกโก้ มีกาแฟ มีผงฟูนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้เป็นผงฟูนะครับ แล้วเราก็ตวง ในส่วนของโกโก้ครับ ต่อมาก็เป็นกาแฟครับ เสร็จแล้วเราก็เอาส่วนผสมที่เราใส่รวมกันนะครับ เดี๋ยวเอามาร่อนนะครับ ร่อนก็ อย่างน้อยสองครั้งนะครับ ใส่ถาดร่อนแบบนี้นะครับ ร่อนไปแบบนี้นะครับ อย่างน้อยสองรอบนะครับ นี่นะครับ พอร่อนเสร็จสองรอบนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดการเจ้าเนยนี่ครับ เดี๋ยวเอาไปตั้งไฟครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเนยมาตั้งไฟนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ ให้เนยละลายไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราพอเนยละลายเราจะใส่น้ำตาลทรายนะครับ นี่ครับเนยละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำตาลทรายใส่ เอาน้ำตาลทรายใส่แล้วก็คนฮะ คนให้น้ำตาลละลายครับ ช่วงนี้ไม่ต้องเปิดไฟนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเนยยังร้อนอยู่ คนไปเรื่อยๆจนเนยกับน้ำตาลละลายหมดนะฮะ เดี๋ยวเรา ก็ตอกไข่ใส่นะครับ พอตอกไข่ใส่ลงไปเสร็จนะครับ ก็คนอย่างนี้นะฮะให้เข้ากัน ครับ พอคนได้ที่แล้วเดี๋ยวเราใส่กลิ่นวานิลลาลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่ม เทแป้งลงครับ ค่อยๆเทลงไปแล้วก็คนอย่างนี้นะฮะให้เข้ากัน เนี่ยนะฮะ พอคนให้เข้ากันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะม่วงหิมพานต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ คลุกให้เข้ากันอย่างเงี้ยนะครับ คนไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ ส่วนผสม แล้วเสร็จครับ ก็จะเอาไป ใส่ลงพิมพ์เลยครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทลงพิมพ์นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาได้เลยครับ ทิ้งไว้สักประมาณกี่นาทีครับแม่ ประมาณสิบนาทีเนาะ โอเค นี่ครับเราก็ตั้งเวลาเลยครับ ทิ้งไว้สิบนาทีครับ เสร็จแล้วครับ เราเอาขนมเค้กออกมานะครับ วางพักไว้ที่ตะแกรงสักประมาณห้านาทีนะฮะ ให้มันคลายตัว เสร็จแล้วเราค่อยแซมออกมาครับ เราก็มาทำหน้าครับ หน้าเค้กมอคค่าบราวนี่นะครับ ก็จะมีส่วนผสมคือน้ำตาลไอซิ่งนะครับ น้ำตาลไอซิ่งเดี๋ยวเราใช้ประมาณสามส่วนสี่ถ้วยนะครับ ก็มีนมคาร์เนชั่นนะครับ นมคาร์เนชั่นเราใช้สี่ช้อนชานะครับ แล้วก็มีเป็นกาแฟครับ กาแฟใช้สองช้อนชานะครับ มาดูขั้นตอนการทำกันครับ นะครับ ทำส่วนผสมของหน้าบราวนี่กันนะครับ เราก็เอากาแฟนะครับ ไอซิ่งใส่ลงในถ้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมนมคาร์เนชั่นลงไปเลยครับ สี่ช้อนชานะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะครับ ให้ให้ทั้งหมดละลายรวมตัวกันนะครับ นี่ครับ ออกมาจากไมโครเวฟแล้วครับ หน้าบราวนี่นะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราราดในส่วนผสมของการทำหน้าบราวนี่เสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็หั่นเป็นชิ้นๆทานได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สูตรง่ายๆในการทำมอคค่าบราวนี่ครับ ลองไปทำดูครับ สวัสดีครับ